แม่งกด free spool ไม่ทันเลยกัด โหดชิบหายเลย
เหยื่อมันเล็กอะผมว่าแม่งปึ๊บแม่งกัดแม่ง มันเคาะเบาๆก็ได้วะ เดี๋ยวโดนอีก
ตั้งคันเหรอ
แม่งกัดโคตรโหดเลย
ไม่กัดกด free spool ไม่ทันเลยกระชากเลยอ่ะ ไอ้ที่กัดไม่แม่นแม่งก็ไม่โดนเลยนะ
จะได้กู
เฮ้ยเอาละครับ โดนไหมเฮ้ยซ้ำซ้ำ โดนแล้วครับใหญ่ครับตัวนี้นะครับ <laughs> ใหญ่มาก <laughs> เราชะตาเดียวกันโอ้โหยาวปลายาวเลย <laughs> โอ้โหมันดุจริงๆนะครับกัดหลุดไป2 ทีแล้วนะครับ
ไม่ใช่ตัวลูกพี่หรอ
คนละตัวกัน ตัวกูดำปีเลย
นี่ก็ใหญ่ไม่แพ้ลูกพี่เลย ขึ้นมาซ้ำไม่โดนหยุดเขย่าอีกไม่กัดเลย
ก็อย่าโดนนะครับดูนะครับนี่นะครับนกยางรุ่นมีผู้นะครับ เรียกปลาได้ดีจริงๆนะครับ ต่อเลยครับ
นี่ครับ เรียกมาเต็มกระชังแล้ว โอ้โหขนาดใช้ตัวเล็กก็ยังกัดไม่โดนผมเชื่อแล้ว
โอ้ยเยอะผิดเหลี่ยมผิดเหลี่ยม เดี๋ยวฝั่งซ้ายหน่อย กูไม่
เฮ้ย
ตามไม่เยอะ
เอา ไหม ไม่มาอยู่ในนั้นแหละ
อยู่นะรู้แล้วรู้แล้ว อ้าวหาย ดูดิ
ล้างหลอกก่อนไม่ล้างสักที
โห เลยเลย
ไม่น่าพลาดเลยเป้ามันเล็กกว่าเพื่อนเลย
น้ำก็นิ่งๆลงๆ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เนี่ยมีช่องยาวอย่างนี้เอานิ้วกุมตีมันเลย
ดูดิดูดิ
โดนแน่นอนลูกพี่
โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ ตามล่าหามานานนะครับ
หลังที่
นกยางนะครับ <laughs> หลังจากที่ ป้อนมาอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ พุ่งซ้ายพุ่งขวาพุ่งหน้าพุ่งหลัง ก็เอามันมาดูจนได้นะครับ นี่นะครับนกยาง 3.5 เซนนะครับ ช่อนไซส์สวยเลยนะครับ ครับ
5 คนเองอะ
ของดีแม่งไม่มากัน
ผมว่าดีนะผมว่ามัน คิดว่าน่าจะดีอยู่นะ อยู่ว่าลูกพี่
อยู่นะครับ นกยางนะครับ
ครับ
3.5 เซนนะตัวนี้
ไม่ไหวจะหิ้วปลาแล้วนะครับ
<laughs> นะครับ หมายธรรมชาตินะครับ เป็น นาที่น้ำลงไปใหม่ๆเลยนะครับอยู่ในตามหลอดปลาจะลงไปรวมมันอยู่ในนี้นะครับ นี่ใช้เหยื่อที่ลุยสวะได้ดีๆอย่างนกยางนะฮะ นกยางเอเลี่ยน พวกนี้นี่ลุยได้หมดนะครับ ใช้ได้ถูกใช้เหยื่อได้ถูกกับหมายก็ได้ ภาพไปสวยมาเป็นทอฟฟี่นะครับ